สถานะที่เธอหลอกมันหลอกง่ายกว่าไม่รัก
โอ๊ยน้องนาวค่ะน้องนาว คือ ไฟล์ casting ที่ถ่ายทำเมื่อวานที่จะส่งให้ลูกค้าค่ะ มันมันเสียหมดเลย
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ คือหนูขอโทษค่ะเจ้ เอางี้ไหมคะ ให้คุณแทนมา reshoot ใหม่หมดเลย แล้วก็เจ้ก็หักค่าเสียเวลาจากเงินเดือนหนูไปเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้เข้ามาวันนี้เลย เดี๋ยวพี่แจ้งเขาเอง
ค่ะ
อยากบอกเธอว่าฉันแค่เธอเท่าไร อยากจะพูดอะไร ต้องจบแค่ในใจ แค่เท่านั้น คิดแค่เอื้อมมือ แต่ก็ทำได้แค่ในฝัน เธอดาดา ดา
ชาร์จค่ะ ร้อยเรียบร้อย
เซฟดีๆนะ
น้อง อ่าไปเซฟพี่นาวลองดูเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราต้องทำส่งลูกค้านะ ไปมึงทำดีๆ
เซฟดีๆนะ
ตั้งใจหน่อย เดี๋ยวหายอีก
นี่เปิดแล้วเนี่ย
ว่าอันนี้ก็
ตรงนี้โอเคละ
ดีนะคะ เออเร็วๆ
แทนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรากลับไปได้เลยนะ เรามีเรื่องต้องเคลียร์ ตอนนั้นหนูอยากเข้าไปตบสั่งสอนที่เพื่อนชั่วที่สุด แต่คิดอีกทีทำแบบนั้นก็มีแต่จะเสียหาย เพราะเป็นที่ออฟฟิศ แล้วหนูก็คงจะโดนเขาสวนกลับมาว่า หนูมีสิทธิ์อะไร หนูเลยตัดสินใจทำอย่างอื่นแทน
เจ๊หม่อนคะ
ใครเป็นคนส่งคลิปนี้ ใคร มึงใช่ไหมอีนาว
เออ ถ้าใช่เราจะทำไม
นี่มึงหึงมันจนทำกูขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ อีกอย่างนะ กูกับแทนไม่ได้เป็นอะไรกัน กูคิดเป็นห่วงบริษัทเว้ย ไม่อยากให้บริษัทเสียชื่อเสียง เพราะว่ามีคนมาทำอนาจาร อีกอย่างนะทุกคน แทนอะไม่ใช่ผู้ชายคนแรกนะ ที่ไอ้บอลมันมั่ว ใครอยากไปงานแต่งงานมันก็เชิญ ไม่ใช่กูอ้วก
มึงอุ๊ย ไหวอุ้ย
คุณอยู่นี่นะ บอลเชิญที่ห้องผมด่วนตอนนี้เลย
ฮัลโหล
อีนาวมันสร้างเรื่องละ
นาวทำอะไรลงไปวะ
รู้เรื่องไวจังเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เราเตรียมคำแก้ตัวไว้ให้แทนละ ยังไงแทนก็จะได้ทำงานต่อ
มันไม่ใช่ประเด็นป่ะ นาวรู้ไหมว่าสิ่งที่นาวกำลังทำอยู่มันคือการละเมิดข้อตกลงซึ่งเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่สนด้วยว่าไอ้ข้อตกลงนี้นาวสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร แต่ในเมื่อเป็นคนสร้างขึ้นมาตัวเองก็ต้องทำให้ได้ดิ เพราะฉะนั้นนาวไม่มีสิทธิ์จะรู้สึกอะไรทั้งนั้นไม่ว่าผู้หญิงที่เราจะไปยุ่งด้วยจะเป็นใคร
แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันคือคนใกล้ตัวเรา ทำแบบนี้มันหยาบกันมากเกินไปนะเว้ย เออ เรารู้ ว่าเราเป็นคนสร้างข้อตกลงนั้นขึ้นมา แต่ตอนเนี้ยเราทำตามไม่ไหวแล้วเว้ย เราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว
แล้วจะเอายังไง
เราอยากคบกับแทนแบบจริงจัง
สิบสองปีเลยนะที่เราอยู่ด้วยกันมาถ้ามีอะไรที่เรายอมทำได้เพื่อให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก เราก็อยากจะทำนะนาว